สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาสวนยางพาราเล็กเราครับ เราจะขอใส่หมวกกันครับ หมวกอย่างนี้มันใส่มันเย็นสบายนะคุณผู้ชมนี่หมวกแบบนี้นะ <coughs> แบบนี้มันเย็นสบาย ไม่มีนะครับ มันจะไปหาซื้อมาอีกนะคุณผู้ชมนี่ หมวกแบบนี้นะ <coughs> มันเย็นหัวดีนะ ไม่ร้อน นี่คุณผู้ชมเราจะเข้าไปดู ที่เราพ่นยาฆ่าหญ้าไว้นะ เราเอาสารเคมีพ่นนะคุณผู้ชม ว่า <coughs> ต้นยางเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้ระหว่างเล็กนี่เราก็วันนั้นเราก็เอาต้นกล้ามาซ่อมนะครับถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมในปีหน้านะเขาก็จะแข็งแรงแล้วครับ เรามาเพาะก่อนนะฮะเนี่ยมาเพาะแล้วนี่ดูเขาแข็งแรงนะครับก็ทนแรงนะครับคุณผู้ชมดูนี่ต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวปีหน้านี่ขึ้น เขาจะขึ้นไว้ในดูผู้ชมในเราใช้เคมีพ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ยร่อง8 เมตรเนี่ยคุณผู้ชมนี่เราทำแบบนี้นะครับ มันประหยัดแรงงานเราแล้วประหยัดแรงเรานะครับ เราคนเดียวนี่สามารถบริหารได้เลยนะครับไอ้ส่วนเจ้าตัวนี้ที่เป็นร่องนี้เราก็ใช้ตัดนิดเดียวครับ ตัดข้างละ2 เมตรตัดข้างละเมตรมันก็เป็น2 เมตรนะคุณผู้ชมดู ผมก็จะเดินสำรวจว่าไอ้ตรงไหนมันยังค้างเหลือบ้าง ที่เราหลงหลงลืมๆนะ อันนี้ก็พ่นได้ไหมก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมในตัวนี้นะ มันจะง่ายนะพ่นได้อยู่พ่นได้เลยนะ ไม่ต้องให้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะเดี๋ยวเราจะทำงานไม่ทันนี่วางใหญ่นี่เราทำแบบนี้ เราก็ตัดแค่วางต้นก็พอแล้วนะคุณผู้ชมการบริหารเพื่อประหยัดแรงงานเราครับคนเดียวนี่บริหารได้เลยนะผมก็คนเดียวครับประมาณเนื้อที่ประมาณ10 ไร่นะก็ตอนนี้ผมก็บริหารอยู่ต้นยางเล็กประมาณ15 ไร่นะครับยางเล็กแบบนี้นะแล้วยางใหญ่ที่กรีดแล้วก็อยู่ประมาณ10 ไร่นะครับ15 ไร่สิยางใหญ่ก็15 ไร่30 ไร่ครับบริหารอยู่ตรงนี้ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยบ้างนะครับ แต่เราก็ใช้วิธีการว่า ใช้วิธีแบบนี้นะครับ ให้ประหยัดแรงงาน เพื่อว่าเราจะได้ประหยัดแรงงานร่างกายเรานะครับ บริหารคนเดียวนี่แบบนี้นะเราไม่ต้องตัดแล้วครับ สมัยนี้เราไม่ต้องตัดเราพ่นยาฆ่าหญ้าเอาพ่นหลายๆรอบนะครับพ่นยาฆ่าหญ้านี่มันดีได้อย่างนะคุณผู้ชมมันจะเวลามันจะไวนะครับ รวดเร็วรวดเร็วกว่าเราไปตัดหญ้านะไอ้ตัดร่องแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณผู้ชมนี่นะตัดร่องแบบนี้นะคุณผู้ชม วันแรกผมได้สามร่อง โอ้ สี่ร่อง วันที่สองได้สาม วันที่สามได้สอง กว่าจะเสร็จก็เล่นเอา 10 ไร่นะเล่นเอาประมาณสัก 8 วันครับ 8 วันก็ทำงานต่อเนื่องเลยนะครับ อย่าหยุดนะครับ ถ้าหยุดงานจะไม่เสร็จนะคุณผู้ชม นี่นะครับ 10 ไร่ตัดตามร่องนี่นะเฉยๆนะครับ แต่ถ้าตัดทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่รอดให้เราเป็น 20 วันเหรือคุณผู้ชม เอาเรื่องนะครับ มันเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะเราอายุก็เริ่มมากแล้วครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องพ่นไวๆนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วมันจะเอาไม่ทันนะ อันนี้มันก็นี่คือประมาณ 5 เซนแล้วนี่ นี่ยางเล็กที่เราเพาะมานะนี่นะ นี่ เราเริ่มพ่นเร็วไวๆนะครับ เริ่มเข้าไวๆ ไม่อย่างนั้น ช้ามือไม่ได้ครับ แค่ 5 วันนี่มันขึ้นเยอะเลยนะคุณผู้ชม พวกนี้มันหน้าฝน นี่ดูบรรยากาศที่เรา อันไหนที่มันหลงเหลือที่มันจะยังเขียวๆอยู่เราก็ยาฆ่าหญ้ามาพ่นเลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ การบริหารทำสวนยางแบบนี้มันจะง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดแรงงานเรานะครับ ประหยัดค่าน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยมันก็แพงอยู่นะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ แพงนะ ใช้ 95 นะครับ ดีเซล 95 ก็นู่นนะครับ ราคาก็เกือบ 35 บาทนะ ซื้อบ้านนอกเนี่ยนะ 35 บาท บางครั้งมันก็ 40 บาทเหมือนกันนะ ลิตรหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ลิตรก็ตัดไม่ได้เยอะหรอกครับคุณผู้ชม เราต้องทำแบบนี้นะครับ เอาผสมผสานในใช้เครื่องพ่นยาฆ่าหญ้ามาพ่นเอานะครับ เพื่อประหยัดแรงงานนะครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน ลองทำดูนะครับ ว่าทำแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมทำแล้วสำเร็จนะครับ ประหยัดแรงงานเรา